สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางของเรานะคะ แนวทางหลักร้อยนะคะ ทุกคน แนวทางหลักร้อยแล้วก็แนวทางแต้มนะคะ แต้ม 2 ตัวบน แต้ม 3 ตัวบน แต้ม 2 ตัวล่างนะคะ เอานี่นะคะ ทุกคนนะคะ เป็นจังใดกันแน่เนาะ หมานอยู่บ่เนาะจ้าแม่เนาะ แต้มนะคะ เฮาก็ให้เบิ่งเนาะ งวดที่ผ่านมาก็หลุด 2 แต้มนะคะ หลุด 2 สูตรนะคะ แอดก็เลยปรับแต้มใหม่ ปรับสูตรใหม่นะคะ มาดูกันค่ะทุกคน ก่อนอื่นเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ หลักร้อยนะคะ ตามนี้เลยนะคะ หลักร้อยเข้าชุดเต็มอีกแล้วนะคะ หาตัวตัดเอาค่ะทุกคนนะคะ ไปตัดกับอาจารย์ผู้เพิ่นแม่นๆเบิ่งนะคะ ชุดเต็มเริ่มเดินแล้วนะคะ ชุดเต็มเริ่มเดิน แอดก็ยังเน้นไม่ได้นะคะ เน้นบ่ละได้ แต่ก็อยากเน้นค่ะ นี่นะคะ ตามนี้เลยนะคะ งวดที่วันที่ 16 นะคะ พฤศจิกายน 2568 นะคะ ซึ่งเป็นวันอาทิตย์นะคะ หลักร้อยแอดชุดเต็มนะคะ ให้ไปที่ 389054 นะคะ ชุดตัดนะคะ ชุดตัดเหลือ 4 ตัวนะคะ 8349 ค่ะ ชุดตัดนะคะ 8349 เราก็จะมีสถิติแต้มให้ดูด้วยนะคะ เรามีแต้มบนแต้มล่างนะคะ ทุกคนนะคะ แต้ม 2 ตัวบน แต้ม 2 ตัวล่าง สูตรปรับใหม่นะคะ ปรับใหม่แล้ว แต่ว่างวดก่อนนี้แต้ม 3 ตัวบน 3 ตัวบนตำไทยเหมือนจะเข้านะคะ 8 บวก 8 เป็น 6 6 บวก 9 เป็น 5 เออ เข้าไปแต้ม 5 แต่ว่าแต้มบน แต้ม 2 ตัวหลุดค่ะ แต้ม 3 ตัวไปได้ ไปต่อได้นะคะ ทุกคนนะคะ เอาแคปเอาค่ะ หลักร้อยเฮาค่ะ เราจะไปใช้นะคะ นี่เนาะ นี่นะคะ 389 นะคะ 054 นะคะ 389054 แอดเน้นให้ที่ 8349 เอ๊ะ หรือ 3 สิมาหลักร้อยอีกหรือบ่จ๊ะ เอาแคปค่ะ เอาไว้ให้ดูนานๆ ขนาดนี้แหละค่ะ นี่เด้อ หลักร้อยไทยค่ะ อันนี้ชุดเต็มนะคะ ชุดเต็มแอดจะมี 6 ตัวนะคะ ชุดเต็ม อันนี้เป็นชุดตัดนะคะ ชุดเต็มชุดตัดค่ะ ลองดูค่ะทุกคนนะคะ แล้วเราก็จะมีแต้มให้นะคะ มาดูนะคะ สถิติแต้มของเรานะคะ ทุกคน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา มาดูนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ แต้ม 2 ตัวบนรัฐบาลไทยนะคะ ปรับสูตรใหม่นะคะ ทุกคนนะคะ ปรับใหม่ค่ะ งวดวันที่ 16 นะคะ พฤศจิกายน 2568 นะคะ ให้ไปที่แต้มนะคะ 2 ตัวบนเด้อ 1 2 3 4 5 6 7 นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 นะคะ มารอลุ้นนะคะ แต้มเราจะเข้าไหมนะคะ โอ้ แต้มนี่ทำยาก เหลืออีกแค่ 3 เลขเองนะคะ ที่แอดไม่ได้เอามานะคะ มันก็มาเต็มๆเลยนะคะ ทั้ง 2 งวดค่ะทุกคนนะคะ ทั้ง 2 งวดเลย โอ้ แต้มตัวนี้ตามตูดแต้มตัวนี้เนาะ อันนี้ปรับมาใช้สูตรไอ้นี่แล้วนะคะ เพราะว่าสูตรข้ามเลขรู้สึกว่าจะไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะคะ เอาแคปค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 ค่ะ ขอให้เข้าเต็มๆนะคะ ขอให้เข้าเต็มๆแต้มของเรานะคะ เพื่อที่จะได้เอาไปประหยัดงบนะคะ ทุกคนนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ แคปแล้วว่าจ้ะ ไปกันต่อเลยนะคะ แต้ม 3 ตัวบนนะคะ แต้ม 3 ตัวบนซะก่อน เปิดพ้ออันใดก็ให้เบิ่งอันนั้นล่ะค่ะ แต้ม 3 ตัวบนนะคะ ให้ไปที่ 6789012 นะคะ 6789012 ค่ะ แคปเอาเลยจ้ะ 6789012 นะคะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ ถ้าไม่ชอบก็จัดก็ตามเช่นเดียวกันนะคะ เผื่อแตก 3 ตัว 6789012 ค่ะ อันนี้คือแต้ม 3 ตัวบนนะคะ ทุกคนแคปเอาเลยจ้ะ ดูเป็นแนวทางนะคะ เดี๋ยวเราจะรวมทำรวมแต้มให้นะคะ ให้ FC ได้เห็นนะคะ บางท่านจดบ่ทันบ่แม่ๆ แต้มก็คือเราเอาเลข 2 ตัวนะคะ มาบวกกันแล้วได้แต้มอะไรนะคะ อย่างเช่น งวดที่มันออกนะคะ 98 บนจังซี้เนาะ 9898 นะคะ รวมกันทั้ง 3 ตัวนะคะ 8 บวก 8 เป็น 6 นะคะ 6 บวก 9 เป็น 5 นะคะ ก็คือเข้าไปที่แต้ม 5 นะคะ นี่งวดก่อนนะคะ เราก็จะบวกแบบนี้นะคะว่า เอ้ย ตัวไหนน่าลุ้นนะคะ ส่วนมากจะเอาไปตัดเอานะคะ เอาไปตัดกันกับชุดเต็มนะคะ ส่วนมากเนาะ เอานี่นะคะ แต้ม 3 ตัวบน 6789012 เอามาดูแต้ม 2 ตัวล่างนะคะ แต้ม 2 ตัวล่างของเราค่ะ งวดประจำวันที่ 16 นะคะ พฤศจิกายน 2568 นะคะ 2 3 4 5 6 7 8 ค่ะทุกคนนะคะ 2 3 4 5 6 7 8 ค่ะ แคปค่ะ 2 3 4 5 6 7 8 นะคะ อันนี้คือแต้ม 2 ตัวล่างนะคะ ของเรานะคะทุกคน แต้ม 2 ตัวล่างเราจะมีรวมแต้มให้ด้วยนะคะ รวมแต้มให้ FC นะคะ ได้รับชมรับฟังนะคะ ทำไมถึงมีรวมแต้ม โอ้ห่วย แอดก็เขียนไว้เบิ่งนี่แหละค่ะ บางที <laughs> กลัวเผื่อว่าบางทีลืมอัดคลิปแต้มให้ FC นะคะ ชุดสรุปอะไรก็ว่ากันไปเนาะ เอานี่นะคะ แต้มนะคะ ทุกคน แต้มนะคะของเรานะคะ แต้ม 2 ตัวบนนะคะ แต้ม 2 ตัวบนงวดประจำวันที่นะคะ นี่เนาะ ให้ดูสถิติ ไม่ได้ให้ดูอันที่ผ่านมา ให้ดูสถิตินะคะ ตัวนี้ก็เขียนรวมแต้มให้นะคะ มาดูกันนะคะ แต้ม 2 ตัวบน 1 2 3 4 5 6 7 แต้ม 2 ตัวล่างนะคะ 2 3 4 5 6 7 8 นะคะ แต้ม 3 ตัวบน 6 7 8 9 0 1 2 นะคะ เอาดูไว้หน้าเดียวกันเนาะ จะได้ดูง่ายนะคะ ทุกคนเนาะ สายแต้ม FC ก็ชอบอยู่นะคะ แต่เสียดายนะคะ ที่แต้มมันหลุดนะคะ โอ้ย เป็นตาซังคักจ้ะ เอาแคปเอา แอดก็ตั้งกล้องเอ็นเทเลอยู่ค่ะ จังซี่แหละจ้ะ คนจะรวยช่วยไม่ได้เนาะ เอาแคปเอาจ้ะทุกคน เอาไปเป็นแนวทางนะคะ เอาไปเป็น <laughs> มันกล้องมันสิล่มละ เป็นจังใดก็กล้องแอดเถอะ คือเป็นบ่ค่อยน่ารักแท้ เอานี่แคปเอาค่ะทุกคน คนจะรวยมันช่วยไม่ได้ งวดก่อนออก 898 นะคะ 898 898 ค่ะ เอาลองเบิ่งค่ะ สิเป็นตัวใดมาค่ะ ทุกคน จะเข้าไหมนะคะ ให้ดูอย่างนี้แหละค่ะ จะได้ดูง่ายๆ แคปไว้ค่ะ ให้เบิ่งปานนี้แหละค่ะ ทุกคนนะคะ ไอ้ที่ให้ดูเมื่อกี้ก็เป็นสถิตินะคะ เป็นสถิติ เอ้ย นี่แหละ เวลาแอดลืมให้ดูสถิตินะคะ มันจะมีในนี้ เวลาเราสรุปนะคะ มันจะได้เปิดง่ายๆ เนาะทุกคนเนาะ เอานี่นะคะ หลักร้อยนะคะ หลักร้อยของเรานะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ คลิปนี้สองแนวทางนะคะ สองแนวทางสายแต้มนะคะ สายแต้มทั้งสามหลัก สามอันนี้เลยนะคะ ทั้งบนทั้งล่าง สองตัวบนสองตัวล่างนะคะ แล้วก็สามตัวบนนะคะ ทุกคน เราก็ให้ดูแต้มหมดแล้ว อันนี้ก็เป็นหลักร้อยนะคะ พินิจพิจารณากันเอา ชุดเต็มนะคะ หลังจากที่หลุดนะคะ ก็เริ่มเดินแล้วสองงวด ลองตัดเบิ่งค่ะ ลองตัดเบิ่ง ถ้าให้แอดตัดเอา ถ้าเอาตามแอดตัดนะคะ แอดก็ตัดได้ 8349 ค่ะ สูตรมันก็ให้แบบนี้นะคะ แอดก็นี่แหละค่ะ ล็อกเลขสูตรให้แอดเนาะ มันก็แล้วแต่มันสิพามาค่ะ เอานี่แคปเอาเลยจ้ะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ กับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอเด้อ ทุกคนปังๆ กันนะคะ ไปคลิปไหนไปตัวไหนก็ขอให้โชคดี ขอให้หมานกันทุกคนเลยนะคะ ทุกคนเนาะ ให้โชค ให้หมาน ให้มั่ง ให้มี สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ทุกคน สวัสดีจ้า โชคดีเด้อจ้า ให้อยู่ดี